สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้มีเกมเปิดใหม่จากทางแอปของ x7game เป็นเกมจูจัตสึไคเซ็นมหาเวทผนึกมารนะครับผม นี่เลย อาจารย์โกโจซาโตรุก็มายืนเท่ๆรอแบบนี้เลยนะครับผม และอันดับของผมเนี่ยก็ อยู่ที่สองครับ นี่เลย โกโจ โกโจของจริง พี่แกไม่ไม่รู้ว่าไปเทพทูมาจากไหน เติมอัดตั้งแต่วันแรก เลเวล เจ็ดสิบเอ็ด ผมเลเวล หกสิบสี่ พลังสองล้านหนึ่ง พี่แกล่อไปแล้วสามล้านหก แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม ที่สองยังดีครับผม เออ เป็นไง ก็คือก็เพื่อท่านผู้ชมเลยอะครับผม ผมอัดมาแล้วที่ที่สองเลยนะครับผม นี่ มาดูตัวละครของผมเลย เออ ก่อนที่จะไปดูตัวละครสังเกตอะไรไหมครับผม เกมนี้ iOS มีภาษาไทยแล้วนะครับผม สำหรับเกมนี้ iOS มีภาษาไทยแล้ว นี่เลย แต่ว่ามันเป็นแนวนอนแค่นั้นเอง นี่เลย เห็นไหม มีภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม สำหรับ iOS ถึงแม้เขาจะแปลมายังไม่ครบถ้วนเนาะ ก็เดี๋ยวรอแพทอัปเดตกันต่อไปนะครับผม นี่เลย ฟุชิงุโระ โทจิ หรือป๋าโทจิของเรา มนุษย์ผู้แข็งแกร่งที่สุด อีกหนึ่งคนที่ไม่มีพลังวิญญาณ
勝負はこれからだろ。
ไม่มีพลังเวทมนต์นะครับผม ฟูชิงุโระ โทจิ แล้วก็ อีกหนึ่งตัว ระดับ ยู อาร์ ตัวเมตู้ในตอนนี้เลยนะครับผม ลิกะและยูตะของเขา เออ พร้อมแหวนแต่งงานของเขานะ ลิกะกับยูตะของเขา แล้วก็จะมีนางฟ้านะ ตอนนี้ มีนางฟ้าตัวนี้ที่ยังเป็นเมตาเลย อีกหนึ่งตัวผมขาดไม่ได้เลย พระเอกตัวขาดครึ่งของเรา อาจารย์ โกโจซาโตรุครับ นี่
ほら、来いよ。
รอเลย รอเลย อ่ะ มีตัวอะไรอีกไหมเนี่ย
反転術式か。
อ่ะ แล้วก็มีตัวซับ ที่มันเป็นหมอที่มันเป็นเพื่อนร่วมรุ่นของอาจารย์อ่ะ เออ ตัวนี้เลย
そんなに難しくないじゃない。
เนี่ยแหละ ขอบตาดำมาเชีย
ここは私。
สงสัยนอนน้อย แล้วก็จะมีป่า ป่าตัวนี้ที่ใช้พลังแบ่งส่วนนะครับผมยังไม่ได้ปั้นเนาะ
ここからは時間外労働。
เออ เดี๋ยวไปดูที่ gameplay ของเกมนี้กันเลย เกมนี้ก็จะเป็นแนวสไตล์ idle เหมือนเดิมนะ ถ้ากดมาที่กลางจอเนี่ยก็จะเป็น auto farm นะ มันก็จะ auto farm ทั้งวี่ทั้งวันของมันอะ เดินไปเรื่อยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เออ เห็นไหม เดินผ่านแล้วก็ฟัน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 ไปเรื่อยนะครับผม แล้วก็มาเก็บบอทเอา มันก็จะมีของพอครบเวลาอะไรประมาณนี้ แล้วก็มาเก็บบอท เออ เป็นเกมแบบเล่นชิลๆ เดี๋ยวเราก็มาดูกันต่อเลยในส่วนของ พี วี พี ที่จะทำให้เราไม่ชิลนะครับผมในโหมดนี้เนาะ คะแนนของเราเนี่ยอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง แต้มครับ ซึ่งเป็นรองไอโกโจอีกแล้ว ไอโกโจเนี่ย สามพันสี่สิบสอง แต้มนะ เออ เป็นรองมันทั้งพลังแล้วก็ คะแนน พี วี พี เลยนะ เอ้ย ยอมไม่ได้ว่ะ คือมันต้องมีนัดล้างตาแน่นอนครับผม เดี๋ยวเราก็ไปดู gameplay ของ พี วี พี กันเลย ไป ท้าทายไปครับผม อันนี้น่าจะชิวๆเลย พลังเราห่างกับแบบเป็นล้านนะทุกคน ดูดิ ปาดทีเดียวหายหมด เดี๋ยวรอมันรีไปเจอคนแบบว่าสูสีสูสีกันก่อน น่าจะสนุกกว่านี้ครับผม อันนี้ก็คือ one turn kill ไปแล้ว
タタタンピーン。
อันนี้เป็นตัว support นะทุกคน ตัวละคร support ที่อยู่นอกเหนือห้าตัวละครของเรา มันจะสามารถเลือกมาเพิ่มได้ตัวหนึ่ง แล้วก็จะมีอาวุธ support เนี่ย เออ เนี่ย เนี่ยข้างล่างจอเนี่ย นี่เลยป่าโทจิ เรียกอาวุธออกมาจากสัตว์เลี้ยง แล้วก็หวดไปครับผม อ่ะ เรียบร้อย
勘が戻ったかな。
ซ้ำศพซะด้วย มาเดี๋ยวขออนุญาตรีสักหน่อยให้มันเจอพลังสักหนึ่งล้านบวก อ่ะ นี่โอเคครับผมเจอละ เจมินครับผม พลังหนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น คนนี้ค่อนข้างสูสีนะ จัดทีมรูปแบบเราเลย ก็จะมีบาร์เทอร์นะที่เราไม่ได้ใส่มา ลิกะตบไปครับผม โกโจเข้ามา อ่า skill ใส่เรา
君弱いね。
แสบๆคันๆครับ
勝利を始めようか。
เอา บาร์เทอร์ทำอะไร ลิกะของเขาเอาเรื่องนะทุกคน เอาเรื่องจัด แล้วไอตัว heal ของเราโดน stun ไว้เมื่อกี้ โอ้โห แล้วโดนใบ เหมือนจะโดนใบ
タタタンピーン。
ตัว support ทำงานครับของเรา เอาหน่อยดิ
タタタンピーン。主よ。
นางฟ้าครับ skill ultimate ของนางฟ้าเนี่ยก็จะ up ประมาณสร้าง
光よ。
barrier ล้างเอฟเฟกต์ เออ ป่าโทจิเอาอีกแล้ว เรียกอาวุธออกมาจากสัตว์เลี้ยง ควงโซ่ไป หวด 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 เออ
失礼だな。
แล้วลิกะ ยูตะเรียกลิกะออกมา
純愛だよ。
ulti ยิง beam ไป โอ้โห ยิง beam ไปดิ โกโจซาโตรุฝั่งตรงข้ามครับ
領域展開。無料空
มูราสกิมา เอ้ย ไม่ใช่นี่ว่ะ นี่มัน อ่า เขาเรียกอะไร อาณาเขต แล้วบาเทอร์ตบมือมา แวบไปแวบมา
失礼だな。
ulti ลิกะมาอีกแล้ว
純愛だよ。
ยิงไปทุกคน โกโจกลางอาณาเขตหน่อยดิ เออ
領域展開。
โยชิเทนไค
無料空
เออ ไปดิ ข้อมูลหลั่งไหลเข้าหัว เอาแล้วก็กระพริบตากระพริบตาทีนึง
怖がらないで。
ขยิบตาไปทีนึง แต่ขอบตาเนี่ยไม่ไหวแล้ว ขอบตาคุณหมอไม่ไหวแล้ว นี่เลย อาวุธเสริมเรามาสับหัวไปทุกคน แล้วฝั่งตรงข้ามก็มี ฝั่งตรงข้ามเลือกมาเป็นกำปั้นอะทุบ ทุบ เออฟันไปล่วงแล้วยูตะฝั่งเขา
勝利を始めようか。
แล้วบาเทอร์ยังยืนไหวอยู่ บาเทอร์บาเทอร์ยังไม่ยอม แล้วติดเผาไหม้ไปอีก โอ้โห ยอมรับเลยครับผมภาพเกมนี้สวยมาก ทุกคนดูดิ เนียนกิฟ ดูดิไฟเผาไหม้ก็แบบเป็นไฟจริงๆอ่ะ อ่ะแล้วโดนไปครับผมป่าโทจิฟันไปจบเกมนะ
勘が戻ったかな。
เรียบร้อยครับผมแล้วคือสามารถข้ามการต่อสู้ได้นะครับผมข้ามเก็บแต้มอะไรประมาณนี้ได้นะ นี่เลยก็คือ
勘が戻っ
นี่แบบนี้ก็กดเลย ไม่ต้องเสียเวลามาดูแอนิเมชัน
勘が勘が戻った。
นี่คนนี้มีอุระ
勘がも
ก็ชนะชิวๆ
勘が
อ่ะเผื่ออยากดูการต่อสู้กับมิอุระพลังประมาณหนึ่งล้านเก้าแสนห่างกับเราประมาณสองแสนเนาะ มา ก็ท้าทายมีเอ้ย มาเลยก็ท้าทายมิอุระมา คนนี้เป็นอันดับสามเรื่องพลังนะทุกคนมีสุคุนะด้วย
君弱いね。
สำหรับทีมของเขา
勝利を始めようか。
แล้วก็มีบาเทอร์
残念だが。
อ่ะแล้วสุคุนะฟันมา ใช้ท่าตัด แล้วก็มีโกโจซาโตรุฝั่งตรงข้าม skill มาทุกคน แต่เหมือนจะแสบๆคันๆเหมือนไม่ตึงเท่าไอคน เมื่อกี้ด้วยนะ เหมือนไม่ตึงเท่าเจมินนะคนนี้พลังเยอะแต่ว่าเหมือนจะไม่ตึงทุกคน
主よ。
นางฟ้า ulti มาทุกคน
光よ。
โอ้โหแสบตาอาจารย์ ทำอะไรได้เนี่ย
術式順天、
ulti นางฟ้า
青。術式反転、赤。
นี่ โอ้โหกระแสวนกระแสทวน
挙式。
โอ้โหโอ้โอ้เอาจัดเอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดเดี๋ยวเจอป่าโทจิผม ควงโซ่มาแล้วหวด หวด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  หวดทั้งแผงล่วงดิซากุนะล่วงดิ อ่ะแล้วฝั่งตรงข้ามมันเอาอีกหรือเปล่าเนี่ยหรือฝั่งเราเนี่ย เออเอาเราต่อนี่ว่ะได้ skill ต่อไงอาจารย์
失礼だな。
เหมือนไหลต่อนะทุกคนสำหรับป่าโทจิเนี่ย
純愛だよ。
ป่าโทจิเหมือนว่าถ้าคิวได้เนี่ยไหล เหมือนจะไหล โอ้แล้วบาเทอร์ ulti มาปรบมือครับผม ปรบมือรัวๆ แต่ไม่เข้าเลย
失礼だな。
แล้วลิกาเรา ulti ไปอีก
純愛だよ。
ยิงบีมไปทุกคนเอ้าแล้วเป็นฝั่งตรงข้ามนี่ว่ะโอ้โหภาคมั่ว โทษทีครับภาคมั่ว
領域展開。
กลางอาณาเขต
無料空襲。
นี่เรากลางอาณาเขตไป กลางอาณาเขตซ้ำหรือเปล่าเนี่ย
領域展開。
อย่าดิจาน
無料空襲。
โอ้โหกลางในเขตสองรอบติด แล้วนานจัด ขึ้นแจ้งเตือน แล้วขยิบตาไปทีนึง
怖がらないで。
เลือดยังไม่ลดเลยหมอ โอ้ยิวอีกแล้ว เลือดยังไม่ลดเลย นี่เอามีดสับหัว คือฝั่งตรงข้ามได้ถึกไง ได้ถึกอย่างเดียว damage ไม่มีไงทุกคน ฝั่งเราเนี่ยทั้งแรงทั้ง damage แล้วปาดไปปาดโทจิปิดงานอีกแล้ว
勘が戻ったかな。
โอ้โห สุดจัดสุดจริงครับผม เอาเรื่องจัดๆเลยสำหรับ meta ป่าโทจิคู่กับยูตะนะ องคสึยูตะ ที่มาพร้อมกับแหวนที่เรียกลิกะออกมาได้นะครับผม อ่าสำหรับวันนี้เดี๋ยวก็ขอตัวรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอตัวลาไปก่อนครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ